ทุกๆคนที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนมีวิบากกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คลิปนี้จะมาบอกวิธีตัดกรรมที่ได้ผลจริง ที่เป็นความเชื่อมีมาแต่โบราณอย่างยาวนาน ในการตัดรอนอำนาจของวิบากกรรมและอกุศลกรรมวิบากกรรมทั้งปวง ให้เบาบางลง ทำให้ชีวิตดีขึ้น มีหนทางแห่งความเจริญ ปราศจากอุปสรรคและภัยอันตรายทั้งปวง สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel คลิปนี้จะพาเพื่อนมามูเตลู พิธีสวดมนต์เพื่อขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวร วัดมังกรกมลาวาส เล่งเน่ยยี่ งานประจำปีพิธีศักดิ์สิทธิ์ ตัดกรรมได้ผลจริง ใครอยากหมดกรรม ต้องดูคลิปนี้ ก่อนที่เราจะไปทำบุญลงชื่อเพื่อเข้าร่วม สวดมนต์ในพิธีขมากรรม เจ้ากรรมนายเวร หรือที่ภาษาจีนเรียกว่า เหลียงอ๊วงป๋อฉ่ำ เราก็จะพาเพื่อนมากราบนมัสการพระประธาน ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ ในพระอุโบสถและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดก่อนนะคะ พระพุทธเจ้าองค์ซ้ายมือมีพระนามว่า พระอมิตาภพุทธเจ้า พระองค์กลางมีพระนามว่า พระศากยมุนีพุทธเจ้า และพระองค์ทางขวามือมีพระนามว่า พระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า สำหรับพระพุทธเจ้าที่อยู่ทางขวามือ คือพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า มีความสำคัญในพิธีขอขมากรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ บางคนอาจจะทราบแค่ว่า วัดเล่งเน่ยยี่ มีแต่พิธีแก้ชง และพิธีเสริมดวงที่มีขึ้นประจำทุกปีเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว
รามวัดเล่งเน่ยยี่ทุกๆท่าน
ยังมีอีกพิธีกรรมหนึ่งที่สำคัญและทำเป็นประจำทุกๆปี
ทางวัดขอเรียนเชิญท่านผู้มีความศรัทธา
อีกหนึ่งพิธีกรรมนั่นก็คือ
มา
พิธีสวดมนต์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร เหลียงอ๊วงป๋อฉ่ำ พระเก่ง พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดเล่งเน่ยยี่ งานประจำปีที่มีขึ้นทุกๆปี ในเดือน 2 ขึ้น 12 ค่ำ ถึงขึ้น 16 ค่ำ ตามจันทรคติปฏิทินจีน ตลอดระยะเวลา 5 วัน 5 คืน ประเพณีโบราณที่ทางวัดได้กระทำสืบทอดมาอย่างยาวนาน พิธีกรรมนี้เป็นพิธีที่อ้างอิงจากพระไตรปิฎก กล่าวถึงพระนางฮีสีฮองเฮา พระมเหสีของพระเจ้าเหลียงบูตี้ สมัยราชวงศ์เหลียง พระนางได้กระทำบาปกรรมต่อพระอริยบุคคล ด้วยการใส่ความพระอริยสงฆ์ พระองค์ทรงมีความอิจฉาริษยา และเกลียดชังพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ทรงทำลายศาสนสถานและพระคัมภีร์ ซึ่งตรงกันข้ามกับพระสวามีของพระองค์ ที่ทรงเป็นพุทธมามกะที่ดี ทรงสนพระทัยในการศึกษาพระธรรมคำสอน และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั่วทั้งแผ่นดินจีน แต่ด้วยอกุศลกรรมที่พระนางได้กระทำตอนสมัยมีชีวิตอยู่นั่นเอง จึงดลบันดาลให้พระนางได้รับวิบากกรรม ตายตกไปเกิดเป็นงูในนรกภูมิ ทรงได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส หลังจากนั้น ดวงพระวิญญาณของพระองค์ ได้ไปเข้าพระสุบินกษัตริย์เหลียงบูตี้ เพื่อให้กษัตริย์เหลียงบูตี้ หาหนทางวิธีการในการช่วยปลดเปลื้องวิบากกรรม ที่พระนางได้กระทำไว้ กษัตริย์เหลียงบูตี้จึงได้ไปกราบนมัสการพระเถราจารย์ พระเถราจารย์ได้ทราบด้วยอภิญญาว่า ดวงพระวิญญาณของพระนางได้รับบาปกรรม ตายตกไปเกิดเป็นงูในนรกภูมิ เนื่องจากพระนางได้ใส่ร้ายพระอรหันต์ขีณาสพ เหล่าพระอรหันต์จึงได้ประกอบพิธีกรรมในการสังวัทยาพระสูตร เพื่ออุทิศแผ่ส่วนกุศลให้พระนางฮีสีฮองเฮา ด้วยบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้เอง จึงเป็นการปลดเปลื้องดวงพระวิญญาณของพระนางให้ไปสู่สุคติภูมิ อันเป็นที่มาของพิธีขมากรรม ซึ่งทางวัดเล่งเน่ยยี่ได้จัดขึ้นเพื่อให้สาธุชนได้ทำบุญลงชื่อเข้าร่วมการประกอบพิธีกรรมนี้ สำหรับในปี 65 นี้ ทางวัดเล่งเน่ยยี่จัดขึ้นในวันที่ 14-18 มีนาคม แอดมินก็ได้ไปร่วมลงรายชื่อเพื่อตัดกรรมนะคะ เราก็จะเขียนชื่อนามสกุล ลงในใบนี้ และก็นำไปหย่อนลงในตู้แปดเหลี่ยมที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นทางวัดเล่งเน่ยยี่ก็จะทำพิธีสวดมนต์เพื่อขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรให้กับผู้ที่ร่วมลงชื่อทำบุญเป็นระยะเวลา 5 วัน 5 คืน หลังจากทำบุญแล้วก็ได้รับเหรียญที่ระลึก เหรียญนี้นะคะ คนละ1เหรียญ และแอดมินก็จะนำเหรียญนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะพาเพื่อนไปชมเหรียญที่ระลึก หลังจากที่เราได้จากการทำบุญแล้วนะคะ จะขอเล่าประวัติของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า หรือพระนามเต็มของพระองค์ก็คือ พระไภสัชยคุรุไวทูรยะปภาตถาคตเจ้า แปลว่าตถาคตผู้เป็นบรมครูแห่งยารักษาโรค หรือพระมหาแพทย์ราชาพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าที่พบเฉพาะในนิกายมหายาน นิยมนับถือกันในหมู่ชาวจีนและชาวทิเบต พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าลำดับที่ 7 ในตำนานพระพุทธเจ้า 7 พระองค์ และพระองค์ได้อธิษฐานจิตว่า หากได้บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าเมื่อใดแล้ว ขอให้พุทธเกษตรของท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตามพระสูตรได้กล่าวถึงพระปณิธาน 12 ข้อของพระองค์คือ 1. ช่วยให้สรรพสัตว์บรรลุโพธิญาณโดยเร็ว 2. ช่วยให้สรรพสัตว์ตื่นจากความโง่เขลา 3. ช่วยให้สรรพสัตว์ถึงพร้อมด้วยของใช้ทั้งปวง 4. ช่วยให้สรรพสัตว์หันมานับถือมหายานธรรม มุ่งสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า 5. ช่วยให้สรรพสัตว์มีศีลบริสุทธิ์ 6. ช่วยให้สรรพสัตว์มีกายสมบูรณ์ 7. ช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากความยากจน 8. ช่วยให้สตรีเป็นบุรุษตามปรารถนา 9. ช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากอุบายของมาร 10. ช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากโทษทัณฑ์ทางอาญา 11. ช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากการทำชั่วเพื่อเลี้ยงชีพ และ 12 ช่วยให้สรรพสัตว์พบกับความสมบูรณ์ทั้งสิ้น ดังนั้น พิธีกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสวดมนต์เพื่อขมากรรมต่อบุคคลแล้ว บุญกุศลยังได้อุทิศกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย พิธีกรรมนี้จึงมีบุญอันศักดิ์สิทธิ์ในการตัดรอนอำนาจวิบากกรรม และอกุศลทั้งปวง ให้ทุเลาเบาบางลง ส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น ต่อไปเรามารับชมเหรียญกันนะคะ เหรียญที่ระลึกที่เราได้รับมานี้ เป็นเหรียญกลม เนื้อทองแดงผิวไฟ เป็นลักษณะแบบเหรียญที่เจาะหู ทางด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปของพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า เดี๋ยวเราพลิกมาดูด้านหลังของเหรียญนะคะ ด้านบนมีอักขระเขียนว่า กิมกังวัชระ ด้านล่างเขียนว่าเล่งเน่ยยี่ ตรงกลางของเหรียญจะเป็นรูปของอาวุธชนิดหนึ่งที่เรียกว่าวัชระ หรือกิมกังสู้ เป็นเครื่องรางที่มีต้นกำเนิดในแถบประเทศทิเบตภูฏาน เป็นธรรมศาสตราในพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า หรือเป็นอาวุธของพระพุทธเจ้า มีความหมายว่า แทนพระปัญญาธิคุณ คมดุจดั่งเพชร ตัดมวลกิเลสได้ มีลักษณะคล้ายกระบอง มีด้ามจับอยู่ตรงกลาง ปลายทั้งสองข้างมีเงี่ยงยาวแหลม งองุ้มสี่แฉก เป็นอาวุธในการขจัดสิ่งชั่วร้าย และปราบปรามศัตรูให้หมดไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาเพื่อนไปมูเตลู ในพิธีตัดกรรมเหลียงอ๊วงป๋อฉ่ำที่วัดเล่งเน่ยยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาสถนนเยาวราช ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับคลิปวิดีโอต่อๆไปของเรา หรือติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook Page Buddhist FC Channel ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ